ช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบอากาศเย็นในฤดูหนาวนะคะ
อืม
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะยังมีลมหนาวให้ได้สัมผัส
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่คุณอุบิบอกตั้งแต่ตอนแรกต้องไปภาคเหนือ ภาคอีสาน
ใช่ค่ะ
ส่วนทางตอนใต้เนี่ยอันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่านะคะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้กับสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังมีลมหนาวจากจีนแผ่ลงมาเรื่อยๆ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ขึ้นเหนือเที่ยวอีสาน จะได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย ขึ้นเขาขึ้นดอยเจออากาศหนาวแน่นอนค่ะ ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอกบัวตองกำลังบานสะพรั่ง รอนักท่องเที่ยวมาชื่นชมความสวยงามค่ะที่จังหวัดหนองคายก็เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ปรับพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวรับลมหนาว ชมดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือลำน้ำโขง วันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากจีน ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบน และมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคใต้มีร่องมรสุมพัดผ่าน ลมมรสุมที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางทำให้ภาคเหนือเช้าอากาศเย็นต่อเนื่อง อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในวันนี้ 30% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นและลมแรง มีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิวันนี้พื้นราบ 19-32 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว 12-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส มีฝน 10% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครมีลมแรง ฝนเล็กน้อย อุณหภูมิ 24-31 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีลมแรง อุณหภูมิวันนี้ 23-33 องศาเซลเซียส โอกาสเกิดฝนเล็กน้อย ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนยังเยอะ 70% ของพื้นที่ จะตกหนักตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 40% ของพื้นที่ ตกหนักที่กระบี่ตรังและสตูล ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับพายุไต้ฝุ่นยินซิ่งนะคะ ยังเคลื่อนตัวทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ วันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้นะคะ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์แล้วลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ พายุนี้ยังแรงเนื่องจากอยู่ในทะเล แต่เคลื่อนตัวมาในขณะที่มวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ กลับมาเกาะติดสภาพอากาศการอีกครั้งในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ